ยูทูบเบอร์นะครับที่เราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวใจกันนะครับก็สุดท้ายนะครับลุงพลก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ชาวบ้านที่มาคอยให้กำลังใจพวกเรานะครับเดี๋ยวให้ผู้นำท่านได้พูดอะไรนิดหน่อยนะครับ
ครับ ผมเป็นขอเป็นตัวแทน พี่น้องบ้านท่าประท้ายนะครับ ครับผมขอกราบขอบคุณครับไอ้ลุงพลกับทีมกับป้าแตนนะครับทีมงานและทีมงานยูทูบของลุงพลนะครับ ที่เห็นความสำคัญ ของพี่น้องบ้านท่าประท้ายครับที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ ครับ ผม ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งครับผมตื้นตันใจครับผมไม่มีคำที่ว่าครับผมเห็น พี่น้องมาหลายๆสิ่งผมก็ดีใจนะครับผมเห็นพี่น้องได้รับความ สุขจากพี่น้องไอ้ท่านท่านลุงพลนะครับที่ได้นำสิ่งของมา เยียวยาพี่น้องบ้านเฮานะครับผมก็ รู้สึกว่าดีใจครับตื้นตันใจดี เอาพี่น้องบ้านธรรมชาติขอตัวมือให้ลุงพลนะครับ และทีมงานของลุงพลนะครับครับผมครับ ครับสวัสดีครับผม
ก็เดี๋ยวให้ป้าแตนพูดนิดนึงนะครับ
เอา เอาเตางอยเตางอยข้างหลังอ่ะ
ก็ จริงๆนะคะ จุดจุดแรกจุดครั้งแรกเลยที่เกิดเหตุการณ์แบบว่าเราอยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็เกิดมาจากว่า ลุงพลป้าแตนนะคะ เจอเรื่องเลวร้ายต่างๆมากมาย แต่ที่ผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเราได้รับกำลังใจจากคนที่เราไม่เคยรู้จักเลยมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ เราก็เลยคิดว่าถ้าหากว่า บางช่วงบางจุดที่เขาต้องการกำลังใจ เราก็เลยคิดว่ากำลังใจที่เราโดนทุกทุกคนให้มาเนี่ย เราสามารถจะให้คนอื่นต่อได้ ในรูปแบบไหนยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรารู้แล้วว่ากำลังใจในรูปแบบ แบบนี้อย่างเช่นน้ำท่วมเราก็มาช่วยคนอย่างน้อยๆของเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่านี่คือกำลังใจ คนที่กำลังแบบลำบากอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ยถ้าหากว่าได้กำลังใจแค่นิดเดียวเนี่ย มันก็จะมีพลังให้เราที่จะเดินต่อไปได้นะคะ ก็เลยเกิดกิจกรรมหลากหลายแบบนี้ขึ้นมา ก็ ดีใจค่ะที่เราได้มีโอกาสได้ทำสิ่งนี้ให้กับทุกคน แล้วก็ได้มอบต่อกำลังใจจาก เอฟ ซี แล้วก็ กำลังใจที่เราเคยได้รับให้กับทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมติดใจกัน
ครับและสุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทางทีมงานบริษัท บี อาร์ นะครับ ชาแมดิพีซนะครับ กาแฟกกอกนะครับผลิตภัณฑ์ ของลูทีนแซดบายมั่งมีนะครับของพี่อ้อมนะครับที่เป็นกำลังหลักนะครับที่คอยประสานงานและก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้กิจกรรมนี้นะครับ เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซึ่งเราก็ได้ร่วมกับบริษัทน้องใหม่ด้วยนะครับคือบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับของลุงพลป้าแตน ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตัวเองนะครับ ครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกินนะครับวันนี้เราก็ได้ ทำกิจกรรม ที่มีคุณค่านะครับต่อสังคม ให้เกิดขึ้นนะครับเป็นตัวอย่างให้อีกหลายหน่วยงานนะครับที่ท่านกำลัง เร่งให้การช่วยเหลือนะครับก็ทั้งนี้นะครับสุดท้ายขอขอบพระคุณนะครับ ผู้นำชุมชนและก็ชาวบ้านนะครับที่ อยู่เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านนะครับอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
มอบเลยครับ
อ่าลุงพลสู้ๆนะจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู้เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจลุงนะครับ
เชื่อในความหา
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
นะครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลง ทำความดีบางทีบ่มีไผ ฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลัง ใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานนั้น ละนานวลนางส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้า อยู่เด้อ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจลุงนะครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะลุงพล
ครับนี่ก็ลุงก็ดีใจมากนะครับปลื้มใจมากนะครับที่เห็นชาวบ้านนะครับ ก็มายืนคอยต้อนรับอย่างดีนะครับ ก็ลุงก็น้ำตาคลอนะครับ อันนี้ก็ปลื้มใจมากๆครับ
แต่ข้างนอกส่งไมค์ให้ป้า
ที่ได้ช่วยเหลือ เอ่อ
ป้าไม่ใช่คนติดไมค์เหมือนลุงนะ
เพื่อน มนุษย์ร่วมกันนะครับ
นะ
ครับในนามยูทูบเบอร์แก่ๆคนหนึ่งนะครับ เป็นตัวแทนของ ยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ ขอบพระคุณ ชาวบ้านประทายนะครับ เป็นอย่างมากนะครับครับ ท่าประทายนะครับโอ้ยผิดครั้งนี้ขออภัยนะครับ ผมร่องว่าวซื้อๆผมยันผมมีคนทวงผม ขอบคุณหลายๆด้วยป้าเอ้ยขอบคุณย่ายหลายๆครับโอ้ยดีใจหลายเด้อ นะครับขอให้ผ่านพ้น
ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
วิกฤตไปเห็นเร็วเด้อ โอกาสหน้าฝ่าไม่นะครับสีมาอีกเด้อ ครับอย่าถิ่มลุงพลอย่าถิ่มป้าแตนเด้อ ครับสวัสดีครับ